สวัสดีค่ะ ช่องยายนุชคนตัวเล็กนะคะ มาเด้อผู้ใดสิกินไก่ทอดข้าวเหนียวนำ ร้อนร้อนค่ะ เมนูเช้านี้นะจ๊ะ ไก่ทอดข้าวเหนียวนะคะ ช่องยายนุชคนตัวเล็กด้วยค่ะเด้อฝากให้ด้วยค่ะ เบื้องหลังก็หมอนุชนวดเพื่อสุขภาพนะคะ ใครมีปัญหาเรื่องเส้นยึดเส้นติดข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงข้อเข่าทำไมถึงบวม ข้อมือทำไมถึงบวม มีอาการแบบไหน สอบถามมาได้นะคะ บอกวิธีรักษาเบื้องต้นให้นะจ๊ะ วันนี้หมอนุชหยุดจ้า ทำเมนูไก่ทอดข้าวเหนียวส้มตำ แดดเป็นตะไล ให้ภาพบรรยายข้าวเหนียวส้มตำแซ่บๆ ทอดไว้รอคนสวย ทอดนะคะ ไก่ทอดข้าวเหนียวนะคะ ไก่ทอดส้มตำข้าวเหนียว กับข้าวไม่ค่อยจะซื้อกินนะคะมีแต่ทำกินเองเพราะว่าซื้อเขากินไม่อร่อย ไม่ถูกปาก <laughs> ยายนุชเป็นคนที่บ่ซื้อกินค่ะ ซื้อกินนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าซื้อกินแล้วกินไม่หมดก็เสียดายตังค์นะจ๊ะ เลย ต้องทำกินเอง คุ้มค่า กับตังค์ที่เสียไปด้วย อยากรสชาติแบบไหน อยากกินรสชาติแบบไหน เราก็ทำเองกลับก่อนแล้วค่อยกลับอีกด้าน ทีละข้างทีละด้านทีละข้างให้เหลือง ไฟอ่อนๆนะคะ แล้วค่อยลดไฟ เมนูนี้ทำเพื่อคนสวย ทำเพื่อลูกสาว โดยเฉพาะ <laughs> ไก่ทอดข้าวเหนียวค่ะ กินกับส้มตำแซ่บๆ ผักเยอะๆ ทอดใจเย็นๆถึงจะอร่อย การหมักเราอยากได้รสชาติแบบไหนก็หมักตามใจตัวเองถึงจะอร่อยนะจ๊ะ ข่อยเป็นคนบ่ซื้อกินค่ะซื้อกินแล้วมันบ่คุ้มค่าตังค์เฮาเสียดายตังค์ เป็นคนที่บ่ชอบซื้อกิน เวลาซื้อเขามากินเนี่ย นิดนึง แต่ก็กินไม่หมดเพราะไม่อร่อยไม่ถูกปากเหมือนตัวเองทำเอง บ่แซ่บคือเฮาเฮ็ดเองนะคะ สงสัยบ่คะว่า ทำไมนุชถึงตั้งชื่อว่าช่องยายนุชคนตัวเล็ก <laughs> เพราะนุชเป็นคนตัวเล็ก คนตัวเล็ก อย่าลืมเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ยายนุชเป็นหมอแพทย์แผนไทยหมอนวดเพื่อสุขภาพนั่นแหละจ้า คือผู้ใดมีปัญหาเรื่องเส้นยืดข้อยืดสาเหตุเกิดจากอะไรสอบถามมาได้นะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ว่า สิ่งที่คุณเป็นทำไมข้อเข่าถึงบวมทำไมแขะทำไมมือถึงหงิกทำไมเท้าถึงปวดทำไม ข้อเข่าถึงบวมถึงอักเสบ สอบถามมาค่ะจะบอกวิธีรักษาเบื้องต้น แล้ววันนี้ก็จะอัดคลิปให้ดูอยู่นะคะว่าแต่ละจุด สาเหตุเกิดจากอะไร เพราะว่านะเพราะว่าวันนี้หมอนุชหยุดนะคะ วันนี้ไม่ไหว เมื่อวานนี้รีดเส้น ห้าชั่วโมง การที่นวดรีดเส้นเนี่ย คือไม่ใช่ว่าเออ รีดแบบไหนก็ได้อะไรก็ได้ไม่ใช่นะคะ คือคนเราต้องมีประสบการณ์ ทำไมถึงบอกได้ว่าสิ่งที่เป็นตรงเนี้ยหมายถึง ทำไมเกิดจากอะไร ทำไมนุชถึงบอกได้ เพราะว่าประสบการณ์ผ่านมาเยอะมากค่ะ ทำงานนวดนวดแพทย์แผนไทยมานี่ก็ตั้งแต่ลูกสองขวบยันเธอสามสิบสอง สามสิบสามปีแล้ว เท้าพลิกข้อเท้าแพลงเนี่ยรักษาเองค่ะ ตามดูได้นะคะ ช่องหมอนุชนวดเพื่อสุขภาพค่ะ เพราะว่า หลายๆคลิปลงไว้ให้ดูอยู่ รักษาเบื้องต้นเนี่ยต้องทำแบบไหน กับตัวเอง และหลายๆท่านที่เป็น ที่เป็นลมที่หน้ามืดสาเหตุเกิดจากอะไร บางครั้งไขมันเราเยอะ ไขมันอุดตันเส้นเลือดฝอย เลือดลมเราเดินไม่สะดวก ไปเลี้ยงหัวใจไม่ทัน อุดฉีดไม่ทัน มันก็ทำให้เรา หน้ามืดกระทันหันได้ วิธีรักษาเบื้องต้นทำยังไง ตามดู ที่ช่องนุชได้นะคะ สำคัญเลยแหละ สำคัญเลยแหละกับท่านที่ยิ่งท่านใดอ้วนๆเนี่ย ท่านใดอ้วนๆเนี่ย ส่วนมากจะปวดเข่า จะปวดเข่า แล้วจะหายใจแบบช้า หายใจไม่เต็ม หายใจไม่เต็มปอด หายใจบ่ทั่วท้องนะคะ ภาษาบ้านเฮาก็หายใจบ่ทั่วท้องนะคะ เพราะหยังบ่ ความอ้วนเฮ็ดให้เฮาหายใจลำบาก เพราะไขมันมันหลาย ไขมันมันหลาย แต่ว่ามันก็ไม่ใช่สาเหตุเท่าไหร่ รักษาเบื้องต้นคือ ต้องนวดผ่อนคลาย ต้องนวดบ้าง ไม่ใช่ว่าเอาเป็นตรงโน้นตรงนี้ เอาเจ็บข้อมือ ข้อมือยึด เข่าติดเข่าบวม อุ้ยเจ็บ อย่านวดตรงนี้นะ ฉันเจ็บ อย่านวดตรงโน้นนะ ฉันเจ็บ นั่นแหละค่ะ การที่เราเจ็บนะคือมันเกิดอาการหนักแล้ว ยิ่งเข่าเนี่ย เดินไปหน่อยก็ บางท่านก็จะเดินแทบไม่ไหว เข่ามันยึด เส้นเข่ายึดเข่าติด ก็ต้องรีด สำหรับนุชนะ นุชจะรีด รีดค่อยๆรีด ไม่ใช่ว่ารีดแรงนะคะ คือรีดตามเส้นเรานั่นแหละ มันหย่อนก็จะสบาย การรีดต้องใช้ยาหม่องกับน้ำมัน เมื่อวานนี้ ห้า ห้าชั่วโมง แต่ว่าลูกค้าอาการหนักแค่ไหน ก็เข้าหมอมากแค่นั้น แต่ว่านุชเป็นคนที่ว่า ไม่เลี้ยงอาการ ไม่เลี้ยงลูก กระดิ่ง ไม่เลี้ยงของอาการลูกค้านี่จะอธิบายให้ฟังกับสาเหตุที่เป็นมา สั่นกับบสั่นกับบรักษาคนพิการมาเป็นสิบกว่าปีให้หายได้แล้วค่ะ พิการนี่เขาพิการจากอุบัติเหตุนะคะ ไม่ใช่ว่าพิการจาก แต่กำเนิดนะ พิการอุบัติเหตุ สมัยนั้นนุชอยู่ฮิวแลนด์ ฮิวแลนด์พระรามสอง เจอเฮียท่านหนึ่ง วันนั้นบังเอิญว่าวันนั้นคิวนุชพอดี คิวนุชพอดี รู้ไหมคะว่าการที่ท่านเดินมาเนี่ย บังเอิญบังเอิญเวทนา เวทนามากๆ จนจนภูมิใจทุกวันนี้ว่าเราสามารถรักษาคนพิการท่านหนึ่ง ให้กลับมาเดินได้ตามปกติ หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวเหมือนเดิม จากท่านเป็น มาเป็นเป็นสิบปีอ่ะ ท่านบอกว่าไปรักษาถึงเมืองนอกก็ไม่หายแล้ว แล้วเธอจะมารักษาฉันหายได้ไง <laughs> รู้ไหมคะว่าพอหายแล้วโอ้โห หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวเลยค่ะ นี่นะสิ่งที่ภูมิใจ สิ่งที่ภูมิใจรักษาลูกค้าพิการให้หายได้นะ ไปรักษาถึงเมืองนอกหมดเงินเป็นสิบกว่าล้านแกว่า เป็นคนที่ชอบกินเกียมด้วยค่ะ เป็นคนที่ชอบกินเกียมนิดนึง โอเค แล้วเธอจะมาเอาตอนไหนวะเนี่ย ขอลงก่อนนะจ๊ะ เจ๋ว สองชิ้นเธอก็พอแล้วมั้ง ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเนี่ย วันนี้สองคนเธอก็กินไม่หมดแล้วแหละ